ทุกคนรู้ไหมคะ ในประเทศไทยยังมีเด็กจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีสัญชาติ ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน แต่เขาก็มีหัวใจและอนาคตเหมือนเด็กทุกคน ล่าสุดครม.ได้มีมติรับทราบข้อเสนอของกสม.เพื่อคุ้มครองสิทธิการศึกษาของเด็กไร้หลักฐานทะเบียนราษฎรและไร้สัญชาติ ให้เข้าถึงโรงเรียนไทยได้อย่างเท่าเทียม เพราะเด็กกลุ่มนี้ยังเจออุปสรรคเพียบค่ะ ตั้งแต่เด็กไม่มีทะเบียน เด็กลูกหลานแรงงานต่างด้าว เด็กที่เดินทางคนเดียวมาเรียน รวมถึงเด็กชายแดน และเด็กในพื้นที่พักพิงชั่วคราว รัฐบาลจึงได้มอบหมายกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานต่างๆ ทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาให้จบภายใน สามสิบ วัน ซึ่งข้อเสนอหลักของกสม.ก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ ผ่อนผันให้อาศัยอยู่ชั่วคราว และออกบัตรประจำตัว ข้อที่สอง ทำระบบข้อมูลผู้เรียนเชื่อมกับทะเบียนประวัติ และข้อที่สามค่ะ จัดประกันสุขภาพให้น้องๆรักษาพยาบาลได้ เพราะรัฐธรรมนูญไทยรับรองสิทธิเด็กทุกคนต้องเรียนฟรี สิบสอง ปี และไทยก็เป็นภาคีสากลที่ย้ำว่าเด็กทุกคนควรจะได้เรียนอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าชาติกำเนิดไหน อนาคตของเด็กคนหนึ่งอาจเริ่มต้นได้แค่มีสิทธิได้เข้าเรียนค่ะ ถ้าเห็นด้วยกับความเท่าเทียม อย่าลืมกดแชร์ เพื่อส่งต่อเสียงของเด็กทุกคนนะคะ